ธนาคารแห่งประเทศไทยสำนักงานภาคตะวันออกเฉียงเหนือพบสื่อมวลชนอุดรเพื่อขยายเครือข่ายการสื่อสารระหว่างกัน ธนาคารแห่งประเทศไทยสำนักงานภาคตะวันออกเฉียงเหนือจัดกิจกรรมขยายเครือข่ายการสื่อสารระหว่างกันและงานขอบคุณสื่อมวลชนณร้านบาริสต้าจังหวัดอุดรธานีนำโดยดร.ทรงธรรมปิ่นโตผู้อำนวยการอาวุโสธนาคารแห่งประเทศไทยสำนักงานภาคตะวันออกเฉียงเหนือนำผู้บริหารร่วมพบปะพูดคุยกับสื่อมวลชนในจังหวัดอุดรธานีทั้งสื่อวิทยุโทรทัศน์และออนไลน์กว่า 30 คนเข้าร่วมกิจกรรมซึ่งภายในงานมีการแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารการชี้แจงบทบาทและหน้าที่ของธนาคารแห่งประเทศไทยสำนักงานภาคตะวันออกเฉียงเหนือและตอบคำถามสื่อมวลชนโดยดร.ทรงธรรมได้สรุปแนวโน้มเศรษฐกิจภาคตะวันออกเฉียงเหนือไตรมาส 3 ปี 2567 คาดว่าจะหดตัวเล็กน้อยจากความระมัดระวังในการใช้จ่ายของกลุ่มครัวเรือนฐานรากมากขึ้นส่วนรายได้เกษตรกรที่ขยายตัวจากด้านราคาก็จะช่วยพยุงการบริโภคได้บางส่วนขณะที่การใช้จ่ายภาครัฐเพิ่มขึ้นหลังการอนุมัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี 2567 และการผลิตเพื่อการส่งออกขยายตัวตามคำสั่งซื้อของประเทศคู่ค้า
ท่านบอก
ยอดดูตอนนี้120,000ครับ
ยกวิทยุอุดรครับ
ช่องเงิน ในบัญชีที่หายไปนะครับ อันนี้เคยมีข่าว
ทำให้ง่ายขึ้นอีกไหมนะครับอันนี้เข้าใจเลยครับว่าเป็นจุดที่แบบประชาชนที่ช่วย นะครับสะท้อนสิ่งนี้มามันมีสองคำถามเดี๋ยวผมจะให้ผู้ช่วยผู้อำนวยการ
ว่า นะครับอันนี้เราก็จัดการไปเรียบร้อยแล้วนะครับแต่เชื่อไหมครับว่า เวลาเราถ้าโจทย์เราบอกว่าเอ๊ะถ้าอายัดปุ๊บเงินมันจะไม่ไหลออก จริงๆครับเพราะว่าอะไรครับมันมีเงื่อนไขครับไม่ใช่ว่าเพราะว่ากว่าลูกค้าจะทราบว่าตัวเองถูกหลอก